คอร์สเตรียมสอบสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ระดับนายทหารประทวนนายทหารสัญญาบัตรและข้าราชการพลเรือนนะครับ หลักการแนวคิดของการออกแบบคอร์สติวนี้ สำหรับสนามสอบสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนั้นนะครับ จะมีการสอบด้วยกันทั้งสิ้น2รอบ ได้แก่รอบแรกก็คือการสอบภาควิชาการ และรอบที่2ก็คือการทดสอบร่างกาย การสอบวิภววิสัย และสอบสัมภาษณ์ และซึ่งบางตำแหน่งอาจจะมีการสอบปฏิบัติด้วย นะครับ หากเราสังเกตนะครับ สังเกตดีๆ เราจะเห็นได้ว่าในการสอบภาควิชาการนั้นเนี่ย สำหรับสนามสอบเนี้ยจะมีจำนวนวิชาที่สอบค่อนข้างมากเลยนะครับ มากกว่าหน่วยงานอื่นๆเลย ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะ 5 วิชาขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ 5 วิชาแล้วก็จะไปจบที่ 7 วิชา 8 วิชาบางตำแหน่ง จากจำนวน วิชาสอบที่ค่อนข้างมากเนี่ย สิ่งสำคัญเลยนะครับ ผู้ที่เตรียมตัวสอบจะต้องมีการวางแผน จะต้องมีการออกแบบวิธีการฝึก จะต้องหาเครื่องมือหรือว่าเครื่องช่วยฝึกเนี่ยซึ่งเปรียบเสมือนทางลัดมาใช้ให้เหมาะสม กับจำนวนวิชาที่ใช้สอบ นะครับ บางวิชามีเนื้อหาค่อนข้างมาก บางวิชาต้องใช้ความเข้าใจเชิงจิตพิสัยมากกว่าการท่องจำนะวิชาแต่ละวิชาเราก็ต้องแยกแยะให้เป็นว่าวิชาแบบไหนจะฝึกยังไง ยกตัวอย่างเช่น วิชาระเบียบงานสารบรรณนะครับ วิชานี้จะเรียกได้ว่าเป็นเสมือนวิชาบังคับเลยนะครับ กว่า 90% เกือบทุกๆตำแหน่งที่จะต้องสอบวิชานี้ รวมถึงสนามสอบอื่นๆ ก็จะใช้วิชาระเบียบงานสารบรรณเนี่ยเป็นวิชาเอกหรือวิชาหลักเลย ถ้าเราทำความเข้าใจไว้แต่เนิ่นๆเนี่ยเราไปสอบที่อื่นๆเนี่ยเราสบายเลยนะครับ วิชาระเบียบงานสารบรรณเป็นวิชาที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ และละเอียดมากๆเลย ซึ่งจะถูกแบ่งออกไว้เป็นหมวดๆนะครับ หลายมิติเลยลำพังแค่หมวดที่1เนี่ยในเรื่องของชนิดหนังสือเนี่ย นะครับ ถ้าเราไม่มีเทคนิคการจดจำหรือเทคนิคการฝึกหรือเครื่องช่วยฝึกมาช่วยเนี่ย นะฝึกกันเป็นแรมเดือนเลยกว่าจะเข้าใจนะครับ ในตรงนี้วิชาระเบียบงานสารบรรณ เช่นกันในเรื่องของวิชาจริยธรรมนะครับ ซึ่งเป็นวิชาบังคับอันนี้ 100% เลย 100% คือทุกตำแหน่งคุณต้องสอบ วิชานี้เทคนิคก็คือ นะครับ เป็นวิชาที่ไม่ได้เน้นการท่องจำถามแบบนี้แล้วตอบแบบนี้ไม่ได้ ในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยหน่วยงานทางทหารเนี่ยให้ความสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นแนวข้อสอบจึงจะออกมาในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่าจิตพิสัย จิตพิสัยก็คือเน้นความรู้ความเข้าใจ เน้นการอธิบายเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่นข้อสอบจะออกมา ข้อใดต่อไปนี้เกี่ยวกับ จริยธรรมในกรอบที่คุณเข้าใจ หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับคำตอบก็จะออกมาเลยกขคงจะเหมือนกันมากเลย4ข้อเห็นไหมถ้าเราอ่านเราศึกษามาจนเข้าใจเราก็จะสามารถคัดแยกออก อาจจะหนักไปกว่านั้น ให้เขียนอธิบาย เขียนด้วยดินสอหรือปากกาเขียนลงไปก็เคยมีมาแล้วนะครับ ใช้แบบเขียนและรวมถึงในเรื่องวิชาจริยธรรมเนี่ย ก็จะต่อยอดใช้ในการสอบรอบที่2นะครับไม่ว่าจะเป็นวิภาวะวิสัยและการสอบสัมภาษณ์วิชานี้นับว่ามีความสำคัญมากๆนะครับจะต้องฝึกให้ตรงฝึก ให้ถูกนะครับ ซึ่งหากใครเข้าใจในเรื่องนี้ ในรอบต่อไปหรือว่าภาควิชาการในรอบแรกเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบมีโอกาสค่อนข้างสดใสเลยนะครับ เพราะว่าในการสอบรอบแรกภาควิชาการเนี่ยนะครับไม่ได้ยากอะไรมากสักเท่าไหร่เลยและวิชาก็เยอะเขาก็จะค่อยๆซอยคะแนนซอยคะแนน ไม่มีการตกนะครับไม่ใช่สอบวิชานี้ตกแล้วตกหมดเลยเขาจะเอาคะแนนทุกคะแนนของแต่ละคนมารวมกันนะครับสมมติสอบ5วิชาได้นู่นนิดนี่หน่อยได้เท่าไหร่แล้วก็มารวมซัมรวมกันว่าอ๋อ ได้เกณฑ์ตามที่ระเบียบการกำหนดก็ผ่านเข้ารอบ2ไปก็แค่นั้นเองนะครับสนามสอบทางทหารเนี่ยนะครับ จะแตกต่างจากสนามสอบทางพลเรือนหรือว่าพวกบริษัทห้างร้านหรือว่าการสอบเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเน้นแข่งขันความสามารถทางด้านวิชาการอย่างจริงจังเป็นหลักเลยนะครับใครสอบภาควิชาการได้เนี่ย มีโอกาสสูงเลยที่จะได้เข้าทำงาน แต่สนามสอบทางทหารเนี่ย ถึงแม้คุณจะมีคะแนนสอบภาควิชาการมาเยอะมากสูงมากนะนำโด่งมาเลยแต่ถ้าเกิดผ่านเข้าไปรอบ2เนี่ย ซึ่งเขาให้ความสำคัญมากเลยรอบนี้นะครับ คนที่มีคะแนนสูงๆอ่ะ ก็ไปไม่ถึงฝันมีมากเลยเยอะแยะเลยนะครับจากประสบการณ์เนี่ยนะอาจารย์เป็นกรรมการมาเนี่ยเห็นหลายๆอย่างเลยนะครับ เพราะว่าสนามสอบทางทหารเนี่ยมีวิธีการคัดเลือกนะครับการคัดสรรคัดเลือกหลายมิติ ยกตัวอย่างเช่นทำไมต้องสอบวิภาวะวิสัยเห็นไหม สอบวิภาวะวิสัย การสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์มากกว่าการสัมภาษณ์เข้าทำงาน นะครับการสัมภาษณ์สนามสอบทางทหารไม่ใช่สัมภาษณ์เข้าทำงานคุณเก่งด้านไหนคุณจบไอ้นี้คุณมีความสามารถพิเศษอะไรนะตรงนั้นเขาแทบไม่ได้ถามเลยนะครับในคอร์สติวอาจารย์จะติวเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับติวไปจนถึงคุณสอบรอบสุดท้ายนั่นแหละไม่ได้ติวแค่วิชาการ เราจะมีการติวสดจะมีการบันทึกวิดีโอเอาไว้ใครไม่สะดวก มาดูย้อนหลังได้ตลอด นะครับสนามสอบทางทหารเนี่ยจะเน้นย้ำในเรื่องของทัศนคตินะครับเรื่องแนวคิด เรื่องบุคลิกท่าทางบุคลิกภาพ เพราะว่าลองคิดตามถ้าหากว่าเราสามารถสอบนะครับเข้าบรรจุเข้าทำงานได้ เราจะต้องอยู่ไปจนถึงเกษียณอายุเท่าไหร่60 ปีอ่ะอายุ60อ่ะกี่สิบปีถ้าคุณอายุ20กว่านะครับ สวัสดิการสิทธิต่างๆคุณจะได้รับจากทางกองทัพ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยคุณจะมีบ้านพักอาศัยให้อยู่คุณจะมีสวัสดิการเยอะแยะมากมายเบิกค่ารักษาพยาบาลค่าเทอมลูกค่านู่นค่านี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่คุณจะได้สิทธิในตรงนี้ ทางทหารเนี่ย เขาจึงเน้นว่าวิธีคิดหรือสิ่งที่รวมๆแล้วเรียกว่าอุดมการณ์เนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญในการคัดเลือก บุคคลมากกว่าการสอบโดยใช้คะแนนภาควิชาการ บนนิยามที่เขาบอกว่า คนไม่เก่งเนี่ยนะครับฝึกได้เอามาฝึกได้คนไม่เก่งเนี่ย มาหาความชำนาญที่หน่วยได้เดี๋ยวทำไปมีรุ่นพี่มีผู้บังคับบัญชาเดี๋ยวตรงนั้นสอนกันได้นี่คือคนไม่เก่ง แต่ถ้าคนที่มีทัศนคติเนี่ยที่ไม่ดีอ่ะหรือทัศนคติเชิงลบเนี่ย นะที่กองทัพไม่ต้องการอ่ะนะใครๆนะครับก็พอจะทราบว่า อุดมการณ์หรือทัศนคติของกองทัพคืออะไร อาจารย์จะบอกว่ายกตัวอย่างเช่นกองทัพบกเนี่ยอาจารย์เป็นทหารเหล่ากองทัพบกเนี่ยกองทัพบกเขาก็จะมีความขวัญของเขานะครับคำขวัญหรืออุดมการณ์เคยได้ยินไหมครับ เพื่อชาติศาสตร์ศาสตร์ในที่นี้คือศาสนาเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน เช่นกันเหล่าทัพอื่นๆเขาก็มีอุดมการณ์ในทิศทางเดียวกันกับกองทัพบก นะครับซึ่งในคอร์สติวเนี้ยอาจารย์ก็มีการติวเป็นแนวทางให้ นะครับตลอด เราไม่ได้ติวแค่วิชาการเพราะเราเข้าใจแล้วไงว่ากลยุทธ์เขาเนี่ย วิชาการเอาแค่พอผ่านแล้วไปสู้กันในรอบที่2นะครับอย่างปี67เนี่ย2567หลายๆคนเข้าใจแนวคิดมีอุดมการณ์มีวิธีคิดที่ถูกต้อง ลงสมัคร2ตำแหน่งทั้งสัญญาบัตรทั้งประทวน มาแล้วอาจารย์ครับผมได้2อย่างเลยครับอาจารย์ครับหนูได้2อย่างเลยแล้วก็ไปได้ของยศอีกเพราะเวลาสอบมันใกล้กันไง เห็นไหมแนวคิดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในตรงนี้นะครับมีผู้นำไปใช้เนี่ยประสบความสำเร็จมาโดยตลอดกับคอร์สติว รวมถึงวิชาพื้นฐานทั่วไปนี่แทบจะเป็นวิชาบังคับเลยถ้าดูในระเบียบการคณิตไทยอังกฤษสังคมคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้แทบทุกตำแหน่งจะต้องสอบ นะครับในคอร์สติวก็เตรียมจัดเตรียมแบบฝึกไว้ให้ใช้งาน ส่วนวิชาเฉพาะตำแหน่งเนี่ยมันเยอะมากหลากหลายเต็มไปหมดเลยนะครับทางคอร์สไม่ได้เน้นหรือเปิดติววิชาเฉพาะตำแหน่งเพราะว่าอะไรเพราะท่านจะต้องนำความรู้เดิมที่ท่านได้เรียนมาในระดับ อุดมศึกษาของท่านมาเคาะสนิมมาอะไร มาฟื้นฟูและนำมารวมกับวิชาในคอร์สติวนะครับเพราะว่า ถ้าท่านไม่เคาะสนิมในตอนนี้ไม่นำมาฟื้นฟูตรงนี้ ในรอบต่อไปท่านก็ไปไม่ถึงฝั่งแน่นอนเพราะว่าอะไรท่านก็จะต้องไปถูกสัมภาษณ์ในสิ่งที่ท่าน ท่านได้เรียนมาท่านได้ทำงานมาท่านเจอแน่นอนในรอบสัมภาษณ์ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในรอบภาควิชาการอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นพื้นฐานที่ท่านได้เรียนมาแน่นอนนำวิชาที่ท่านได้เรียนมาท่านทบทวนมา คู่ขนานกับวิชาในคอร์สติวเนี่ยนะครับพาตัวเองให้ผ่านรอบแรกแล้วรอบ2ทุกคนจะมีโอกาสเท่าเทียมกันเลยต่อให้คะแนนใครมากขนาดไหนถ้าทัศนคติหรือเทคนิคการสอบ วิภาวะวิสัยการสอบสัมภาษณ์ ยังไม่แม่นยำพอนะครับ เพราะฉะนั้น แนวคิดสุดท้าย วิธีการฝึกการเตรียมตัวฝึก การอ่านแต่ตำรา นะครับ กับการลงมือฝึกด้วยการทำข้อสอบเสมือนจริงหรืออาจารย์จะเรียกว่าเวิร์กช็อปคอร์สติวอาจารย์จะเน้นเวิร์กช็อปมากนะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพเนี่ยมันจะต่างกันมากเลยการอ่านแต่ตำราเนี่ย moment หรือมิติ อารมณ์ความรู้สึกของพวกคุณเนี่ยมันก็จะอ่านแบบน้ำไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่การฝึกทำข้อสอบในคอร์สอาจารย์เนี่ยในกลุ่มไลน์เนี่ยเวลาใครตอบมาอาจารย์โพสต์ข้อสอบอาจารย์ไม่เคยปล่อยผ่านเลย ปุ๊บตอบมาสมมติตอบกอไก่อาจารย์จะสวนกลับทันทีเลยเหตุผลทำไมถึงกอไก่ครับจากคนแรกๆเนี่ยวันแรกๆเข้ามาไม่ได้เรื่องเลยตอบมั่วซั่วไปหมดเลยจนผ่านไป 3-4 วันครับอาจารย์ครับดูจากประธานครับประธานเป็นเอกพจน์ครับเอาทำไมแล้วดูยังไงประธานเป็นเอกพจน์เพราะว่าประธานไม่ได้เติม s นะครับ friend เนี่ย F R I E N friend เป็นแสดงว่ามีเพื่อนแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อประธานเป็นเอกพจน์บอกไว้ครับกฎที่อาจารย์ได้ติวไว้ครับ เห็นไหม จนวันแรกมาสมัครอาจารย์ครับผมอ่อนอังกฤษมากครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมทำงานโรงงานครับผมไม่มีเวลาผมทำโอ คุณติวเนี่ยคุณนั่งรถกลับบ้านคุณเอาหูฟังใส่คุณติวได้24ชั่วโมงห้องติวอาจารย์เนี่ยนะครับติวไปติวมาติวเสร็จแล้วไม่ใช่ติวเปล่าๆจนคุณเริ่มรู้สึกว่ามั่นใจแล้ว คุณมาฝึกทำข้อสอบทำได้5ครั้งข้อสอบด้วยเครื่องมือแบบใหม่ครั้งแรกครั้งที่2คุณอาจจะหลุดไปหลุดมาแต่ครั้งที่3คุณจะเริ่มจับทิศจับทางได้แล้วว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ครั้งที่4 5เนี่ยคุณเต็มร้อยเต็มร้อยเห็นไหมเป็นการฝึกที่รวดเร็วมากเครื่องมือการฝึกวิธีการฝึกจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นการอ่านแต่ตำรากับการลงมือฝึกทำข้อสอบเสมือนจริงเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยกับระยะเวลาการเตรียมตัวอย่างเร่งรัดหรือเร่งด่วนเนี่ยประสิทธิภาพนี่ค่อนข้างจะ ต่างกันเยอะมากเลย แต่ว่าในคอร์สติวก็มีอาจารย์ก็มีตำราให้ด้วยนะครับไม่ใช่จะมีแต่ไฟล์มีตำราให้1เล่มแล้วก็มีไฟล์ข้อสอบให้อีก1ชุดไว้พกพาอ่านซึ่งไฟล์ข้อสอบกับตำราเนื้อหาคนละแบบกันนะครับคนละมิติ อย่างยกตัวอย่างเช่นวิชาภาษาไทยเนี่ย จะมีในเรื่องของอะไร 1 หลักภาษาเราก็สามารถไปฝึกได้ในมือถือแต่ในเรื่องของวิชา เชิงวิเคราะห์ทางภาษาเนี่ยสนามสอบของกองบัญชาการกองทัพไทย นะครับหน่วยงานที่เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมสื่อสารทหารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมหรือแม้กระทั่งกองบัญชาการกองทัพไทย เขาก็จะใช้มิติขอบเขตวิชาการต่างๆในขอบเขตที่เหมือนกันหรือเดียวกันแต่ไม่ใช่ใช้ข้อสอบชุดเดียวกันนะอย่าไปแยกให้ถูกนะหมายถึงมิติเดียวกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ดักไว้หมดแล้วนะครับคุณแม่นแน่นอน นะครับในระเบียบการได้กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วว่าตำแหน่งใดต้องสอบวิชาอะไรบ้างน้องนะครับหรือว่าคุณจะต้องไปดูว่าคุณเนี่ยสอบวิชาอะไรบ้างไม่ใช่บอกสอบวิชาตำแหน่งนี้ไม่เกี่ยวนะครับตำแหน่งไม่มีสอบวิชาพวกนั้นเขาจะสอบวิชาที่เขาระบุนะครับบางคนมาเนี่ยสมัครตำแหน่งเนี้ยสอบวิชาพวกนี้นะคือเข้าใจผิดแล้วดูระเบียบการให้ดีวิชาเขากำหนดไว้ข้างล่างแล้วนะครับการฝึกการเรียนรู้ทำความเข้าใจในแต่ละวิชาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะแต่ละวิชามีวิธีการฝึกการเรียนรู้ไม่เหมือนกันเลยมิติการเรียนรู้แตกต่างกันมาก วิชาแบบไหนต้องฝึกแบบเน้นการท่องจำวิชาคอมพิวเตอร์วิชาสังคมวิชาความรู้รอบตัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะว่าคำตอบมันตามตายตัวเลยเน้นการท่องจำได้ก็ต้องมีเครื่องมือที่จะทุ่นเวลาที่จะทำให้เราฝึกได้เร็วกว่าการอ่านตำรานะครับอาจารย์ก็เตรียมเครื่องมือเอาไว้ให้ วิชาไหนต้องฝึกแบบเน้นการตีความเพื่อเข้าใจความหมายเพื่ออธิบาย วิชาอะไรจริยธรรมและวิชาไหนต้องฝึกแบบใช้หลักภาษาหรือหลักการเช่นไทยกับอังกฤษคุณไม่สามารถจะมาฝึกท่องจำได้เลยไทยอังกฤษคุณจะจำข้อนี้ตอบข้อนี้ถ้าเกิดมันออกไม่ตรงมาเนี่ยคุณเรียบร้อยเลยคุณจะแบบ เบาหวิวเลยนึกอะไรไม่ออกเลย นะครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือความเข้าใจในเรื่องของกลยุทธ์ ของสนามสอบที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อคัดเลือกคัดสรร ความต้องการ ของบุคลากรที่เข้าไปทำงานถึงได้มีด่านนู้นด่านนี้วิธีนั้นวิธีนี้ นี่คือทางคอร์สเข้าใจ นะครับและเข้าใจความต้องการของผู้เตรียมตัวสอบด้วย นะครับคอร์สจึงออกแบบการใช้งาน นะครับออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้งานน่ะ ได้มาฝึกเพื่อไปรับมือนะครับรับมือกับการทดสอบการคัดสรรในทุกสถานีได้อย่างมีความมั่นใจ นะครับด้วยระบบและเครื่องมือการฝึก นะครับและไม่ต้องกังวลเลยว่าวิชาการอ่อนจะเข้ามาฝึกแล้วยากยังไงคอร์ส ติวเนี้ย เริ่มต้นตั้งแต่การฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูเรียกว่าปูพื้นฐานให้คุณอย่างรวดเร็วเลยด้วยเครื่องมือพิเศษที่ออกแบบมา จนที่คุณสามารถจะเข้าใจหลักการอย่างที่อาจารย์บอกอะทำข้อสอบ ด้วยตัวเองตามแนวคิดที่ถูกต้องเลยนะครับหมายถึงเจอปัญหาสอบคุณสามารถเอาตัวรอดได้เลยลำดับแรกคือคุณจะสามารถตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้เป็นเลยเอ้ยกขอข้องอกับคำถามนี้เอาตัดทิ้งก่อนเลยต่อให้เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษพวกนี้คุณตัดทิ้งได้เลยนะครับมันจะดีมากกว่าการสุ่มเดานะครับอาจารย์ก็ให้แนวคิดสำหรับ คอร์สติวไว้แต่เพียงเท่านี้ซึ่งในคอร์สติวเนี่ยในระบบการติวก็มีให้เลือกถึง3รูปแบบตามภาพที่ปรากฏ มีแบบที่1เห็นไหมแบบที่2และแบบที่3นะครับใครสะดวกแบบไหนสามารถเลือกได้เลย ครับแล้วเจอกันในคอร์สติวสวัสดีครับ